กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะครับใน Channel V Thailand I Am Siam นะครับผม by HTC และช่วงนี้นะครับกับ I Am Siam Surround นะครับผมเรามีศิลปินสาวสวยหนึ่งคนนะครับมาร่วมพูดคุยในรายการกับเรานะฮะเป็นศิลปินมากความสามารถนะครับที่โอ้โหเริ่มต้นจากบทบาทนะครับผมทั้งการเป็นนักแสดงเป็นนักกีฬาแต่วันนี้เนี่ยนะครับ ผันตัวเองนะครับผมมาสวมบทบาทของการเป็นศิลปินนักร้องนั่นเองนั่งอยู่ตรงนี้แล้วขอต้อนรับ Nui Kesrin เอกธวัชกุลครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เย้
เย่
เออเราก็เจอกันบ่อยนะ
เจอกันบ่อยมาก
เมื่อกี้เพิ่งไปทำงานด้วยกันมาข้างล่างนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ขึ้นมาข้างบนเจอกันอีก
ค่ะ อืม
อือฮึเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอไปไหนเดี๋ยวไปด้วย
ฮะพรุ่งนี้พรุ่งนี้โอ้ยอยู่ไกลเลยพรุ่งพรุ่งนี้อยู่ไกล
อ๋อเหรอ โอเค
ค่ะ
เอาละครับเริ่มต้นเนี่ยนะครับนี่คนจะต้องพูดคุยกับนุ้ยก่อนทางด้านของการเป็นนักแสดงก่อนนิดนึงเพราะว่าเราเห็นเราเห็นนุ้ยเป็นนักแสดงมาก่อนนะใช่ไหมครับผมเอ่อแล้วตอนนี้มีผลงานการแสดงอะไรยังไงให้พวกเราได้ติดตามกันบ้างคะ
ค่ะ อืมใช่ค่ะ ก็ จริงๆแล้วก็ยังเป็นนักแสดงอยู่นะคะ เพราะว่ายังถ่ายภาพยนตร์เรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรภาคสามสี่อยู่เลย
อืม อืม โอ้ ครับ
ค่ะแต่คนอาจจะแบบมองว่าเป็นภาพเป็นนางเอกนักบู๊อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจากการที่เราเป็นนักกีฬาเทควันโดแล้วก็ได้มาเล่นมาเล่นหนังแค่นั้นเองค่ะ
เออ อ๋อใช่ ครับ อือหือ
อืมอันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงตัวเอง
แต่ยังยังคงงานการแสดงอยู่เหมือนเดิมแน่นอน
ใช่ค่ะก็ยังมีถ่ายภาพยนตร์อยู่แล้วก็มีถ่ายละครด้วยค่ะ
อือหือ ครับ ถ่ายละครถ่ายภาพยนตร์แล้วก็ยังมีงานส่วนตัวก็คือทางด้านของกีฬาการเต้น
กีฬาการเต้นมีโรงเรียนสอนเทควันโดของตัวเองแล้วก็สอนเต้นอยู่แล้วก็ทำงานกับโครงการเหมือนพี่อะ
เออ ยังไงอะ
To be number one เหนียวแน่น
เออ ก็อยู่ด้วยกันมาตลอด
ค่ะค่ะ
<laughs> นะครับแล้วสอนเทควันโดสอนเต้นนี่คือก็ยัง
ก็สอนเต้นก็จะเป็นทีมอาจารย์ที่เรา train มาแล้วก็ให้เขาสอนแทนแต่เราก็อยู่ในฐานะผู้บริหารส่วนสอนเต้นเนี่ยก็ทำให้กับโครงการ
อ๋ออือหือ ครับ อืม
To be number one แล้วก็ทำให้ California Fitness ค่ะ
อืม อืมเยอะมากเลยนะ
ค่ะ
งานที่ทำอยู่ แล้วเป็นยังไงมายังไงถึงมาเป็นนักร้องมาเป็นศิลปินนี้ได้อะครับ
แหม อันนี้เหมือนจับพลัดจับผลูค่ะเหมือนแบบว่าจริงๆแล้วเป็นคนชอบเต้นถ้าร้องเพลงเนี่ยได้ประมาณคาราโอเกะเพราะรู้ว่าจริงๆแล้วเสียงยังไม่ค่อย
อือหือ อืม อ๋อเออ
work เท่าไหร่หรอกเออแต่ว่าชอบร้องเพลงแล้วก็เต้นแค่นั้นเองแล้วก็มาสอนเต้นให้
อืม ครับ
Harvard ในค่าย iMusic ค่ะ
อืม อืม
ผู้บริหารเขาเลยเห็นแววว่าทำไมต้องสอนไปด้วยแล้วร้องเต็มที่กับชีวิตขนาดนั้น
ก็เต้นเองแล้วก็ร้องเองเลยดีกว่า
ใช่เขาก็เลยแบบว่าลองสักครั้งไหมมาร่วมงานกันก็เลยได้ได้ลองทำซิงเกิลแรก
เออ ครับผม นี่คือจุดเริ่มต้นเลยที่ได้มาทำงานกับ iMusic
ใช่ค่ะ
เอาละทีนี้เนี่ย เอ่อพอมันต้องมาทำงานของตัวเองแล้วเนี่ยมันคงจะต้องมีการเตรียมตัวฝึกฝนอะไรยังไงกันหน่อยถึงแม้ว่ามีพื้นฐานแน่นอนกันมาพอสมควรแล้วต้องทำยังไงเพิ่มเติมบ้างครับนุ้ย
อืม ค่ะ ทำใจด้วยอันดับแรกเลยนะเพราะว่า
ทำใจทำไมอ่ะไม่เคยคิดเคยคิดป่ะเคยคิดมาเป็นนักร้อง เคยคิดไหมมีเคยป่ะ
ไม่เคยคิดค่ะ เคยคิดว่าอยากเป็นนักเต้นที่ดีแค่นั้นเอง แล้วก็แบบสนุกกับการเต้นอะไรเงี้ยแต่พอร้องเพลงก็เออน่าจะทำได้เนอะ
อ๋อ อืม อือหือ
แค่ทำใจว่าน่าจะทำได้ แต่พอถึงเวลาจริงมันยากนะ
อืม
เพราะว่า
อืม
นุ้ยเองแบบว่าไม่ใช่นักร้องอาชีพ แล้วก็ไม่ได้เรียนร้องเพลงมาจริงจังอะดังนั้นเนี่ยจะเป็นห่วงมากเวลาเราพักผ่อนน้อยแล้วเสียงหายไปอะไรเงี้ยอืม
อืม ครับ อืม ถ้าเรื่องการเต้นเนี่ยเราไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
การเต้นไม่ไม่กลัว
กลัวเรื่องการร้องนี่หน่อย
กลัวกลัวเรื่องการร้องแล้วก็แบบประสบการณ์ในเรื่องของการฝึกหรือว่าเทคนิคการร้องไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เอาแล้วอย่างนี้ต้องมีการเพิ่มเติมเรียนยังไงบ้างเอ่ยครับ
ก็ของนุ้ยก็จะได้โปรดิวเซอร์นะคะคือพี่อุ่นเรนโบว์แล้วก็มีพี่พรที่คอยช่วยแล้วก็พี่โจอี้บาซูเขา train เรื่องการออกเสียงเวลาเราอัดเสียง
อืม อือหือ อืม อือหือ
ตรงนี้ก็เลยได้ได้ได้เป็นเฉพาะกิจไป
อ่าก็คือคนที่เขาแบบ
อ่า
มีความรู้เชี่ยวชาญมีประสบการณ์
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับเรื่องการร้องมาก่อน
เขาก็จะออกแบบเรื่องการออกเสียงให้ด้วยว่าตรงนี้ควรจะเอื้อนตรงนี้ควรจะแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อืมเอาละจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยนะครับเอ่อมีการทำงานร่วมกับมืออาชีพนะครับมีพื้นฐานทางด้านของการเต้นทำงานจนกระทั่งเพลงเนี่ยก็ได้ออกมาให้พวกเราทุกคนได้ฟังกัน
ค่ะ ค่ะ
กับเพลงแรกนั่นก็คือ Up to You
Up to you ใช่แล้ว
พูดถึงเพลงนี้ก่อนละกันว่าพูดถึงอะไรครับยังไงครับ
Up to you จริงๆนุ้ยจะบอกว่านุ้ยโชคดีที่ทาง iMusic เหมือนแบบเขามองเห็นอะไรในตัวเราแล้วเขาก็ให้เราเขียนเนื้อด้วยอะไรเงี้ย
อือหือ อืม อืม
ดังนั้นเพลง Up to you เนี่ยเพลงของนุ้ยก็แบบจริงๆแล้วด้วยนิสัยของเราอะไรอะนุ้ยยังไง Up to you ไงก็ได้อะไรเป็นคนยังไงก็ได้เขาก็เลยบอกว่างั้นเพลงแรกก็เป็น
อ่า เอ อ ยังไงก็ได้ อือหือ
Up to you ละกันก็เหมือนประมาณ
อ๋อมาจากตัวเราเลย
ใช่ค่ะเป็นเป็นมาจากตัวเราก่อนแล้วก็เนื้อเพลงเนี่ยก็จะเป็นเนื้อหาประมาณแบบว่าหนุ่มๆบางคนเนี่ยชอบทำเข้ามา
อือหือ อือหือ อ่า อ่า
ยึกยักกึกกักอะไรก็ไม่รู้ก็ up to you แล้วกันว่าจะ
อ่า ฮะ
present แบบไหนอ่า
อ๋ออันนี้เอาจากประสบการณ์จริงตัวเองหรือเปล่าคะหรือไงคะ
มันมันมีส่วนหนึ่งมันมีส่วนหนึ่งอ่า
อ๋อมีส่วนด้วยนะ <laughs> เออนะแล้วดนตรีล่ะครับผม
ค่ะ ดนตรีเนี่ยจริงๆแล้วเราตั้งใจว่าจะเป็นแนว dance
อืม
แต่ว่า dance แบบไหนเนี่ยก็พอดี produce เขาก็นำเสนอมาหลายๆแบบมันสรุปว่าเป็น
อือหือ
pop electro ที่เต้นได้แล้วก็ไม่ยากเกินไปค่ะ
อ๋อ นี่ก็ชื่นชอบเลยอยู่แล้วแน่นอนเพราะว่ามันก็แบบแนวแดนซ์
ก็ชอบค่ะ ใช่ค่ะ
ป๊อปขึ้นมาด้วยนะครับเพลงนี้ได้หนุ่มฮาวเวิร์ดหวัง
ค่ะ ค่ะ
มาร่วม featuring ด้วยเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ ฮาวเวิร์ดหวังนี่เป็นของขวัญพิเศษ
อ๋อ
เพราะว่า
ปีใหม่เหรอ
<laughs> ไม่เคย ไม่เคยรู้ว่าตัวเองจะต้องมีคนมา
<laughs> ไม่ใช่ปีใหม่
feat ด้วยนะคิดว่าแบบเราร้องจนจนวันที่มาอัดเสียงเนี่ยถึงเห็นแบบฮาวเวิร์ดมาก็แบบเซอร์ไพรส์ว่าเขามาเขามาเป็นกำลังใจหรือเปล่าอะไรเงี้ยเอาเข้าจริงๆก็คือมา
เออ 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 อืม
feat ให้แต่งเนื้อมาให้เสร็จเลย
อ๋อ ทำให้เสร็จเลยทุกอย่าง
ทำให้เสร็จเพราะว่าเขาอยาก feat ให้อะไรเงี้ยท่อนแรปอะไรเงี้ยแล้วเขาแต่งมาให้
อ๋อ อืม
คือทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราก็งงๆแต่รู้สึกว่าต้องขอบคุณเขามากๆเพราะว่าเป็นของขวัญที่แบบเราจริงๆอยากได้อยู่แล้วแหละแต่ว่าไม่กล้าขอเขาตรงๆอ่า
อืม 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 อยู่ดีมาเลย
มาเลยจัดเต็มเลยเนื้อเพลงเสร็จอืม
<laughs> เออแล้วเป็นไงเป็นไงทำงานด้วยกันกับเขาร่วมกันแล้ว
เขาจริงๆฮาวเวิร์ดเป็นคนน่ารักมากนะคะคือแบบว่าเขาเป็นคนทำงานด้วยใจเหมือนกันแล้วก็ชอบร้องเพลงชอบเขียนเนื้อแรปอะไรเงี้ยพอตรงนี้ได้ทำงานกับเขารู้สึกว่าเขาเป็นคน
อือหือ ครับ อือหือ อืม
friendly แล้วก็แบบเหมือนกับทำงานด้วยใจอะทำทำในสิ่งที่เขาชอบแล้วก็
อืม ครับ อืม
ทำเต็มที่จริงๆอืม
อ่า นะครับนั่นคือเพื่อนร่วมงานหนึ่งคนนะครับที่ได้มาทำงานด้วยทีนี้ในส่วนของการเต้นแน่นอนนะครับผมแหมมัน
ค่ะ
ออกมาเพลงแรก
ค่ะ
ลายเซ็นของนุ้ยนี่ต้องมีการเต้นเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่แล้วและเราเอาเรื่องของการเต้นที่ผ่านมาหรือว่าบทบาทนักบู๊หรือการ
อืม
แบบเทควันโดเอามาใช้ได้บ้างไหมหรือว่าแบบ มีส่วนช่วยยังไงบ้างเอ่ย
อ่า จริงๆแล้วท่าเต้นนุ้ยเนี่ยคือนุ้ยเป็นคนที่แบบเหมือนกับเป็นคนมีจินตนาการกับท่าเต้นเยอะมาก
อืม อืมอืม
ดังนั้นพอเราฟังเพลงครั้งแรก Up to you ท่ามันก็จะออกมาเลยว่าแบบมันต้องเป็นอะไรที่ to you to you ท่ามันเลยออกมาง่ายง่ายกว่าเวลาเราคิดท่าให้คนอื่นเพราะว่า
อ๋อ เออ อืมเอาจริงป่ะ
จริงค่ะเพราะทำให้คนอื่นเราจะต้องทำการบ้านเยอะว่าเขาเป็นคนแบบไหนท่าเขาควรจะทำยังไงอะไรเงี้ยแต่นี่คือแบบเราโบกอะไรออกมาเป็นตัวเราก็
อืมอืม อืม
present ในความเป็นตัวเรา
อ๋อคือมันรู้ตัวเราอยู่แล้วก็ออกมาเลย
ใช่ มันก็ออกมาเลยค่ะ
อืมอ่ะและในส่วนของแฟชั่นนะครับผมแฟชั่นของเพลงแฟชั่นเสื้อผ้าแฟชั่นอะไรต่าง
แฟชั่นเนี่ยจริงๆเป็นเรื่องที่ไม่ชอบทำเลยเป็นคนที่แบบถ้างานฝีมืองานอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบเลยแต่ว่ามันต้องทำเพราะว่าทาง
ๆทำไมอ่ะ เออ
iMusic เขาก็ให้โอกาสเราอีกเออให้เราทำเสื้อผ้าด้วย
อืม เออใช่ปกติเห็นนุ้ยแต่แบบเสื้อยืดกางเกงยีน
เสื้อยืดเกงยีนไม่งั้นก็แบบว่าวอร์มวอร์มนิดนึงสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ในในตอนแรกเนี่ยที่เขาให้เราออกแบบเสื้อผ้าด้วยนุ้ยก็โอ้โหซูเปอร์จูเนียร์
อ่า
แนวนั้นเลยดำๆเท่ๆเต้นได้แล้วผ้าใบด้วย
จริงป่ะเออ เออ
เขาก็บอกว่าขอร้องว่ายังไงเนี่ยอุตส่าห์เป็นศิลปินผู้หญิงคนเดียวในค่าย
อืม อืมหือ
ขออะไรที่แบบแอบเซ็กซี่นิดนึงได้ไหมอ่า
พอได้ยินคำว่าแอบเซ็กซี่นิดนึงเป็นไง
ก็ก็ได้ค่ะก็จัดไปใช่แต่ว่าก็เราก็ดีไซน์ให้มันแบบว่าไม่เหมือนใครแล้วก็เป็นสไตล์ตัวเราเองอ่าแค่นั้นเอง
ได้นะเออ อืม อืมนี่ก็เลยได้ออกมาเป็นแฟชั่นลงตัวแบบนี้นั่นเอง
ค่ะ
นะครับผมเอาละครับมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ก็ได้ออกมาให้ทุกคนเนี่ยนะครับได้ชมกันแล้ว
ค่ะ
อ่ะเล่าถึงวันที่ไปถ่ายทำเบื้องหลังการถ่ายทำนิดนึงเป็นยังไงครับ
เบื้องหลังการถ่ายทำแบบ
อือหือ
สนุกมากค่ะเพราะว่ามีส่วนร่วมเยอะจริงๆ
อืม
เยอะมากรวมไปถึงแดนเซอร์ก็เป็นจริงๆแล้วเราต้องภูมิใจมากถ้าป้าหม่อมรู้นะว่ามันเป็นเป็นเด็ก
อ๋อ
to be number one ทั้งนั้นเลย
เป็น เด็กถูกอ๋อเด็กปั้นอ่าที่มาที่มามามาทำงานด้วยกัน
เด็กปั้นเพราะว่าส่วนหนึ่งด้วยความที่เราเป็นครูอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
เวลาเราเลือกปกติคนอื่นเขาจะใช้แดนเซอร์ที่เป็นอาชีพจริงๆเลยแต่น้องๆกลุ่มนี้เป็นเด็กที่ประกวดแล้วได้แชมป์
อ่า อืม อ๋อแล้ว
ระดับประเทศ
อุ้ยแล้วเราก็เอาเขามาร่วมงานด้วยอืม
เอาเขามาร่วมและอีกอย่างหนึ่งคือเขาเรียนกับเราจริงๆดังดังนั้นเวลาท่าเต้นนุ้ยอ่ะบางท่ามันเป็นท่าที่ออกมาจากตัวเราเลย
อืม ครับ
มันจะเป็นการเก็บลายยากมากเพราะมันเป็นท่าจากตัวตัวเรา inner ข้างใน
อืม ตัวอืม อืม
น้องเขาก็จะเก็บรายละเอียดได้เกือบทั้งหมด
อ
มันก็เลยทำให้งานง่ายขึ้นแล้วก็
ืม อืม
สมมุติว่านุ้ยบอกอะไรต้องการอะไรน้องเขาจะปรับได้เร็วมากมันก็ทำให้งานสนุกเหมือนแบบ
อืม อืม
พี่น้องทำงานกันเองน่ารัก่
ใช
กุ๊กกิ๊กช่วยกันแต่งตัว
<laughs> จริงป่ะ
ค่ะ
ช่วยกันแต่งพี่อย่างงู้นอย่างนี้น้องอย่างงู้นอย่างนี้อะไรแนะนำก็ได้คุยก็ได้เออ
อ่าน้องแบบนี้ดีไหมอ่ะ ใช่แนะนำกันได้คุยกันได้แล้วเขาก็แบบโอเคค่ะ happy กันทุกฝ่ายอืม
เออ ครับ อ่าเหมือนที่หลายๆคนก็ได้เห็นในมิวสิกวิดีโอออกมาแล้วนะครับก็คือกับน้องๆที่ได้มาร่วมเต้นด้วยกันใน
ค่ะ
เอ็ม วีนั่นเองนะฮะอ่ะ
ค่ะ
เพลงออกมาแล้วมิวสิกวิดีโอออกมาแล้วแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับเหมือนกับแบบหลายๆคนได้รู้แล้วล่ะว่านุ้ยเนี่ยเป็นนักร้องเริ่มต้นในการจับงานเป็นนักร้องเป็นศิลปินแล้ว
อืม ค่ะ
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆครอบครัวเป็นยังไงกันบ้าง
เขาตกใจค่ะ
เอาจริงป่ะ
จริงๆครั้งแรกที่แบบว่า
ทำไมอ่ะ
music ออกแล้วนุ้ยเอาไปให้ที่บ้านดูหรือว่าให้เพื่อนๆดูเขาจะงงว่าแบบใช่นุ้ยเหรอเพราะว่ามัน
อืม อืม เออ
look ใน เอ็ม วี มันไม่เหมือนตัวจริงเราเลยอะไรเงี้ย
อืมวันนั้นผมก็เดินผ่านไปสยามครับครั้งแรกที่ผมได้เห็นมิวสิกวิดีโอของนุ้ยเนี่ยนะครับผมขอยอมรับตรงๆไม่ใช่ที่นี่เดินผ่านไปสยามเฮ้ยนุ้ยเหรอ
อืม
เฮ้ยใช่ป่าวะ
งงงงเอ
<laughs> เออ
อ ขนาดขนาดเพื่อนเก่าหรือว่าคนเก่าอะไรเงี้ย มีทางมีการถ่ายคลิปกลับมา
เฮ้ยนุ้ยมันนุ้ยมาเนี่ยเออ
เออส่งกลับมาว่าใช่จริงๆเหรออะไรเงี้ยคือเขาเขาไม่รู้ว่าเป็นลุคเราแล้วเราเปลี่ยนลุคแล้วทรงผมหน้าตาอะไรด้วยค่ะอืม
จริงๆแล้วใช่นะ อ่า ใช่ อืมแต่ก็โอเคนะ
ค่ะ
feedback ผมว่าน่าจะโอเคหลายๆคนนะครับอ้าวล่ะทีนี้ความรู้สึกที่พอได้มาเห็นผลงานของตัวเองทุกครั้งที่ได้ฟังเพลงทุกครั้งที่ได้แบบเห็นมิวสิกวิดีโอตัวเองนี่เป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ ก็จริงๆแล้วครั้งแรกเขินเวลาแบบเราเดินผ่านแล้วเราเห็น
อืม
เอ็ม วี ตัวเองหรืออะไรเพราะในอย่างแคลิฟอร์เนียที่เป็นสปอนเซอร์อยู่เขาจะเปิดตลอดเวลา
อืม อืม อ่า
ก็จะเขินว่าเขาจะคือคนจะจำไม่ได้นะคะเวลานุ้ยแต่งตัวไปฟิตเนสกับ เอ็ม วี อ่ะเขาจะเป็นคนละแบบกัน
เออคนละแบบกันเออ
อ่าเราจะแอบเขินนิดนึงแต่
ครับ
เราก็จะมองเห็นเห็นข้อข้อเสียของเราในบางอย่างเพราะว่าเหมือนเราดูบ่อยๆดูแล้วดูอีกก็จะรู้สึกว่าซิงเกิลต่อๆไปมีจุดอะไรบ้างที่เราจะต้องปรับให้ดีขึ้นแล้วก็จะทำให้มันดีขึ้น
อืมอืม อืม อื ม อ่า นี่เรียนรู้กับมันนะฮะ
อืม ค่ะ
คาดหวังยังไงบ้างกับบทบาทในการเป็นศิลปินณวันนี้เนี่ยฮะ
คาดหวังเหรอคะจริงๆแล้วทำงานนุ้ยบอกเลยว่าเป็นคนทำงานเกินร้อยมากดังนั้นเนี่ยคือแค่มีคนชอบผลงานเราบ้างแล้วก็
อืม อืม
อยากเห็นเด็กไทยมาเต้น cover เราบ้างแค่นั้นก็ก็
เออ
happy แล้วอ่ะเออหรือว่ามีคนทำเพลงเรา
เออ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 
up to you
อืมได้รู้จักเพลง
อ่าได้รู้จักเพลงเราก็มีความสุขแล้วเพราะว่าเราทำทำในสิ่งที่เรารักจริงๆอืม
ของเราบ้าง อืมอย่างนี้ในอนาคตเป็นศิลปินเต็มตัวเลยไหม
ค่ะก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะออกเต็มอัลบั้มอ่าปีนี้แหละปีนี้
<laughs> อ๋อเออเออเออปีนี้นะฮะคือรวมเพลงตั้งแต่ตอนนี้ปล่อยออกมาเป็นซิงเกิลก่อน
ค่ะ ตอนนี้ซิงเกิลแรกปล่อยแล้วแล้วก็ซิงเกิลสองน่าจะปลายเดือน
อืม เอาล่ะครับผมแต่ว่าแน่นอนนะฮะอันนี้คือสิ่งสิ่งที่ไม่ต้องรอก็คือเดี๋ยวจะได้ฟังเพลงกันสดๆเลยในรายการของเราในช่วงหน้าซึ่งวันนี้รู้สึกเอาเป็นซิงเกิลที่สองที่จะมาร้องให้พวกเราได้ฟังกัน
ค่ะ อืม ค่ะ ตื่นเต้นเลยนะพี่
ทำไมอ่ะ
เป็นครั้งแรกที่ร้องสดแบบร้องสดแล้วก็เป็นเพลงใหม่ไงยังไม่คุ้นพอแล้วก็
เออ เออ
หลายๆอย่างค่ะมันเป็นครั้งแรกที่ต้องมาโชว์แบบเนี้ย
อ้าวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าร่วมลุ้นแล้วก็ให้กำลังใจสำหรับนุ้ยกันด้วยกันละกันนะครับส่วนตอนนี้ไปชมมิวสิกวิดีโอเพลงแรกก่อนที่เปิดตัวออกมาในฐานะของศิลปินนักร้องของนุ้ยนั่นเองนะฮะ
ค่ะ
Up to You แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าพบกันต่อครับผมสักครู่ครับ
ค่ะ